มีเพื่อนๆหลายท่านสงสัยว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันดีจริงไหม ก็จะตอบสั้นๆอย่างนี้นะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยดีจริง แล้วก็ใช้การเกษตรกรรมทั้งพืชสวนพืชไร่ นะในนาข้าว รวมถึงพวกปศุสัตว์นะที่มีการเพาะเลี้ยงฟาร์มฟาร์มปศุสัตว์ต่างๆก็สามารถเอาไปใช้ได้ผลดี เพราะว่าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยหน้าที่หลักของเขาคือการกำจัด นะกำจัดของเสียไม่ว่าจะเป็น มูลสัตว์นะหรือ พวกแก๊สที่มันเกิดจากการหมักหมมก็สามารถกำจัดได้ นะเพราะนั้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจึงใช้กันอย่างกว้างขวาง นะครับถ้าทางการเพาะปลูกเองเนี่ยตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยหน้าที่หลักคือมันเป็นการตรึงไนโตรเจนซึ่งไนโตรเจนปกติจะมีอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกอยู่แล้วเพียงแต่ไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศของโลก พืชไม่สามารถเอามาเป็นปุ๋ยได้ แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถดึงไนโตรเจนที่อยู่ในในบรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนมามาเป็นไนโตรเจนที่พืชเอาไปใช้งานได้เพราะฉะนั้น พืชจะมีการเจริญเติบโตได้ได้ได้ดีกว่านะครับแล้วมันยังช่วยการกระตุ้นระบบรากของพืชให้มีการหาอาหารได้ดีรวมถึง ลดภาวะเสี่ยงจากจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคเพราะจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์ที่ดีถ้ามันมีปริมาณเยอะๆในดินเนี่ยมันก็สามารถควบคุมพื้นที่ให้ให้จุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาทำลายได้ยากขึ้นนะครับนี่คือในแง่ของการเกษตรกรรม นะส่วนในฟาร์มปศุสัตว์เองเนี่ยก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการลดแก๊สที่เกิดจากการหมักหมมของมูลสัตว์เช่นในเล้าหมูคอกวัวต่างๆก็สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะฉีดพ่น มันจะช่วยลดการเกิดกลิ่นได้เป็นอย่างดีนะครับ ในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะไปทำให้น้ำเนี่ยสะอาด การเจริญเติบโตของสัตว์ที่เราเลี้ยงในบ่อเนี่ยมีการเจริญเติบโตและแข็งแรงลดการเกิดโรคต่างๆได้ เพียงแต่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเมื่อมันมีข้อดีมันก็จะมีข้อด้อยเดี๋ยวคลิปหน้าลองมาดูนะครับว่าข้อด้อยของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคืออะไรแล้วพบกันคลิปหน้าครับ